หนังสืออ่านเพิ่มเติม กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องอักษรสามหมู่ น่ารู้น่าเรียนตอนที่สี่ อักษรต่ำ ครูครับ แล้วอักษรต่ำมีกี่ตัวครับ มานะยกมือขึ้นถาม
อักษรต่ำมี ยี่สิบสี่ ตัวจ้ะ แบ่งออกเป็นต่ำคู่ สิบสี่ ตัว ดังนี้ พอพาน พอสำเภา ฟอฟัน ทอธง ทอทหาร ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า คอควาย คอคน คอระฆัง ซอโซ่ ฮอนกฮูก ชอช้าง ชอเชอ อักษรต่ำคู่มีวิธีท่องจำง่ายๆแบบนี้จ้ะ พี่ แฟน เธอ คง แซว เฮีย ช้าง
พี่ คือ พอพาน พอสำเภา แฟน คือ ฟอฟัน เธอ คือ ทอธง ทอทหาร ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า คง คือ คอควาย คอคน คอระฆัง แซว คือ ซอโซ่ เฮีย คือ หอนกฮูก ช้าง คือ ชอช้าง ชอเชอ
ส่วนอักษรต่ำเดี่ยวก็มี สิบ ตัวเท่านั้นจ้ะ มีงองู ยอผู้หญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเณร รอเรือ วอแหวน มอม้า ลอจุฬา ลอลิง ท่องง่ายๆแบบนี้จ้ะเด็กๆ งูใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม ลี โลก
งู คือ งองู ใย คือ ยอหญิง นอน คือ นอหนู อยู่ คือ ยอยักษ์ นะ คือ นอเณร ริม คือ รอเรือ วัด คือ วอแหวน โม คือ มอม้า ลี คือ ลอจุฬา โลก คือ ลอลิง เด็กๆลองมาเล่นเกม ทบทวนความจำ โดยการเลือกระบายสี วงกลม ที่มีพยัญชนะอักษรต่ำด้วยกันนะคะ และอักษรต่ำก็ผันวรรณยุกต์ได้สามเสียงแบบนี้จ้า คอควาย สระอา คออาคา คาไม้เอกค่า คาไม้โทค้า คา ค่า ค้า มอม้า สระโอ มอโอโม โมไม้เอกโม โมไม้โทโม โม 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 รอเรือ สระอัว รออัวรัว รัวไม้เอกรั่ว รัวไม้โทรั้ว รัว รั่ว รั้ว มอม้า สระไอ มอไอไม ไมไม้เอกไม่ ไม่ไม้โทไม้ ไม่ ไม่ ไม้ ลอลิง สระเอา ลอเอาเลา เหลาไม้เอกเล่า เหลาไม้โทเล้า เลา เล่า เล้า ฝึกอ่านบ่อยๆ ก็จะอ่านเก่งจ้า อย่าลืม กลับไปทบทวนอักษรต่ำ ยี่สิบสี่ ตัว ทั้งอักษรต่ำเดี่ยวและอักษรต่ำคู่ที่ได้เรียนในวันนี้ด้วยนะคะเด็กๆ วันนี้อักษรสามหมู่ น่ารู้น่าเรียน ตอนที่สี่ ขอลาไปก่อนค่ะ